สิบกว่าคิวก็ใกล้ใกล้ใกล้ปิดกล้องละ
อืม
ก็ตอนนี้ปิดปิดโลได้เยอะมากแล้วก็เหลือโลสำคัญที่สุดก็น่าจะเป็นบ้านเบบ ที่เป็นโลที่แฟนๆน่าจะติดตามกันครับ
อ๋อ อ่าอ่าอย่างแบบซีนใหญ่ๆก็น่าจะผ่านไปแล้วซีนแข่งรถอะไรอย่างเงี้ยรอบนี้เป็นไงบ้าง
อ่าซีนแข่งรถก็ คือพี่ชอตเคยพูดไปว่า ซีซั่นเนี้ยจะมีผสมของเรื่องทั้งแอคชั่นแล้วก็เรื่องพลังพิเศษอะไรในแลบอะไรเงี้ย ขึ้นมาเยอะแต่ว่าผมรู้สึกว่าซีซั่นนี้แข่งรถเยอะกว่าเดิมอีก เข้มข้นกว่าเดิมแล้วก็เพิ่มของเรื่องแลบมามากขึ้นกว่าเดิม
อืม
แล้ว เลิฟซีนก็เยอะของแต่ละคู่
อืม
เยอะมากเยอะมาก
อ่าอย่างนี้
เสิร์ฟสุด
แล้วอย่างนี้ของเราล่ะใกล้เข้าสู่บ้านพี่เบบแล้ว
ๆอ่า
เตรียมพร้อมยังไงบ้าง
ก็เตรียมเตรียมพร้อมตอนนี้พร้อมแล้วครับก็เป็นการเตรียมบท ของแบบแต่ละฉากก็จะมีคือบ้านเว็บเนี่ยจะมีหลากหลายอารมณ์หน่อยเพราะว่า เหตุการณ์แต่ละอย่างมันจะอยู่ที่นู่นหมดแล้วก็
อืม
เลิฟซีนก็ เยอะอยู่
อืม รอบนี้เราแบบมันมันเป็นแฟนกันแล้วเนอะมันก็มาใช้ชีวิตอยู่กันมากขึ้นมันจะมีแบบความเข้มข้นยังไงบ้างระหว่างพี่เบบ กับน้องชาลี
<laughs> น้องชาลี ก็เอ่อคือ เรื่องราวเนี่ยมันก็จะเป็นผ่านเวลามากับคู่ของเบบกับชาลีก็อยู่ด้วยกันมาแล้วก็จะมีเรื่องราวของคู่รักเหมือนเป็น สามีภรรยากัน
อืม
ก็มีเรื่องราวต่างๆแล้วก็เหมือนชาลีเขาก็โตขึ้นพี่เบบก็ติดแฟนมากขึ้นก็กลายเป็นเด็กน้อยเป็นน้องเบบไป
เออ เออ
เดี๋ยวต้องรอดูว่าประมาณไหน
แล้วงานนี้แบบความขี้งอนของพี่เบบมันจะเพิ่มขึ้นอีกหรือเปล่า
น่าจะเป็นขี้หึงแล้วก็ขี้ห่วงแล้วก็ติด
เออ
หมาเด็กมากกว่าเป็น feel นั้นแล้วก็เหมือนอยากอยู่เขาตลอดเวลาคือเบบเนี่ยเป็นคนที่
เออ
ในเราที่เราเห็นในซีซั่นแรกเนี่ยเขาจะเป็นคนที่แบบขาดความรัก ซึ่งพอเวลาที่เขาหาความรักได้แล้วจากซีซั่นแรกเนี่ยเขาก็ต้องการมากกว่าเดิม
อืม
แล้วพอชาลีมีภารกิจบางอย่างที่ต้องทำเขาก็เหมือนหึงหวงและคิดถึง
อืม อืม
ก็เรียกร้องหาหมาเด็กตลอดเวลา
อย่างนี้เราต้องมีแบบเวิร์กช็อปอะไรกันเพิ่มบ้างไหมพาเวล กับ โห
กับภูเหรอ ก็ที่จริงก็เป็นเวิร์กช็อปเข้าเข้าซีน กับน้องภูเนี่ยจะเป็นเรื่องของ การผสมผสานของ character ซีซั่นสองที่มันดูโตขึ้นมากกว่าการพูดจามันจะต่าง มากกว่าเดิมความคิดก็แตกต่างจากซีซั่นแรกครับ
เรียกได้ว่าแบบว่าเราก็แบบว่าอยู่ด้วยกันตลอดมันแบบมันยิ่งทำให้เรา sync กันมากขึ้นด้วยหรือเปล่า
ใช่ก็จะรู้สึกว่าซีซั่นนี้เล่นเล่นง่ายกับทั้งน้องภูแล้วก็เพื่อนๆทุกคน
อืม
เพราะว่าเหมือนเราอยู่กันมาก็ เป็นหลายปีแล้วก็รู้สึกว่าเออทุกคนก็คลิกกันและรู้วิธีเล่นของแต่ละคนละ
อืมในซีซั่นนี้มันก็แบบตัวละครที่หายไปมันก็มีการแบบวกกลับมาแล้วก็มีการเพิ่มของบางตัวละครเข้ามาความเข้มข้นมันจะขนาดไหน
อ่า ก็เอ่อซีซั่นสองเนี่ยจะมีการกลับมาของตัวละคร สองตัวละคร แล้วก็มีเพิ่มขึ้นมาหนึ่งคนนะครับที่เป็นน้องมิวที่เล่นเป็นวิลลี่นะฮะ ก็ตัววิลลี่เนี่ยจะทำให้เรื่องราวใน Pit Babe สองปั่นป่วน
เขาจะมาปั่นป่วนคู่เราหรือว่าเขาจะ
มาก
มาแบบยังไงไหม
ๆผมว่าทั้งเรื่องแล้วกัน
อืม
ทั้งเรื่องทำให้ ทำให้ ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมีความคิดเปลี่ยนไปเลย
แล้วการกลับมาของคุณโทนี่มันจะโหดไปกว่าเดิมอีกไหมเพราะว่าจริงๆแบบซีซั่นแรกก็โหดอยู่แล้วนะ
โหดครับ แล้วก็บอกเลยว่ามีซีนหนึ่งที่รู้สึกว่าเซอร์ไพรส์มากสำหรับตัวผม
อือหือ
เพราะเขาไม่ได้บอกผมก่อน แต่อย่ารอดู ต้องรอดู
ยังไงเขาจะมีการแบบลงไม้ลงมือกับคุณอีกหรือเปล่า
อันนี้น่าจะสนั่นวงการอยู่ซีนนะ
สั่นเลยเหรอหน้าสั่นหรือเปล่า
น่าจะสนั่นวงการอยู่ซีนนี้
ขนาดวงการแล้วหน้าเราสั่นเลยหรือเปล่า
เฮ้ย ต้องรอดู
เออ
จะแบบงงเลย
เอออ่ะแล้วก็ฝากแฟนๆหน่อยให้เราแบบอีกนานไหมกว่าเราจะได้ชมกับ Pit Babe
ครับ ก็ Pit Babe สองนะครับ ก็จะ on วันที่ เท่าที่ผม confirm ตอนนี้นะฮะ
spoil ได้
spoil ได้อ่าเป็นเป็นเดือนห้าแล้วกันครับเดือนห้าพฤษภาคมนี้
อืม แสดงว่าอีกแป๊บเดียวแล้วเลยเนาะ
แป๊บเดียวเดือนกว่าๆฮะ
อ่าฮะ
ก็จะได้ดูกันเร็วๆนี้ แล้วก็เอ่อใครที่รอ teaser กับ trailer นะครับ อีกอึดใจเดียวผมเห็นแล้ว เห็น draft final แล้วด้วย
เออเป็นไง
ดีครับ มีความแข่งรถแล้วก็ภาพเนี่ยเล่าเรื่องได้สวยงามกว่าเดิมอีก แล้วก็มีความไซไฟขึ้นมาด้วย
เอออ่ะมาพูดถึงเพลงหน่อยเป็นไงเพิ่งถ่าย เอ็ม วี ไป
อ่าตอนนี้เพิ่งปล่อย Take Your Time ไปใน YouTube ของ Change สองห้าหกหนึ่งนะครับ ก็เป็นมิวสิกวิดีโอเพลงเดียว
อืม
ก็ feedback ดีครับ แฟนๆ ก็ชอบ เราก็เหมือนปั้นหุ่นมาสำหรับเพลงนั้นเต็มที่
เออ เป็นไงใช้เวลานานไหมในการแบบปั้นหุ่นเพื่อ เอ็ม วี นี้
น่าจะประมาณเดือนครึ่งครับสำหรับ เอ็ม วี นี้
โอ้อันนี้คือคุณต้องแบบดูแลควบคุมอาหารเลยหรือเปล่า
ใช่ดูแลควบคุมอาหารแล้วก็เอ่อไปออกกำลังกาย เพราะว่าตอนที่เราถ่ายทำเนี่ยก็มีหลุดหลุดบ้างนะ เพราะว่าเหมือนเราถ่ายทุกวันแล้วก็
อ่าฮะ
ถ่ายทั้งวันอ่ะไม่มีเวลาไปก็ต้องพยายามบางทีผมก็แบบไปวิดพื้นที่ที่กอง
ซีนไหนที่ซีนไหนที่ยากที่สุดใน
เท่าที่ทำได้
เอ็ม วี
ซีนไหนเหรอ น่าจะเป็นเต้นแล้วกัน
หรอเราก็แต่เราก็เป็นคนเต้นเก่งอยู่เนาะ
ไม่มันเหมือนมันเหมือนมันเป็นการเต้นอีกแบบหนึ่งของผมแล้วกัน ปกติผมจะถนัดแนวแบบฮิปฮอปที่มันเป็นออกไปทาง เคป๊อปนิดนิดหน่อยๆ แต่ว่าอันนี้มันเหมือนเป็น Afro เป็นการเต้นแบบใหม่ที่ไม่เคยลองมาก่อน
อืม เป็นไงบ้างพอได้ทดลองแบบลองทางใหม่ๆบ้าง
ก็ชอบครับชอบชอบทางนี้เหมือนแบบว่า inspiration มันก็มาจาก Chris Brown แล้วก็แบบการเต้น Afro แบบแอฟริกันอะไรเงี้ยก็จะมีความท้าทายที่แตกต่างจากที่เคยเต้นมา
เป็นไงกับเพลงนี้พอแบบมันจากตอนก่อนหน้านี้มันก็จะมีแบบเพลงให้แฟนๆได้ฟังแต่ว่าอันนี้มันออกมาเป็นแบบ เอ็ม วี ให้แฟนๆได้ดูแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็ happy ครับ happy ที่แฟนๆเขาแบบได้เห็นที่เราพูดถึงสักที แล้วก็หวังว่าในอนาคตจะได้ไป perform แบบเต็มๆ แบบมีแดนซงแดนเซอร์ด้วย
อืม
ก็หวังว่าจะได้ขึ้นงานใหญ่ แต่พี่ชอตก็พูดพูดมาอยู่อย่ารอดูนะ
คุณจะไปคุณจะไป on stage กับกับเหล่า T-pop อะไรอย่างงี้ไหม
โอ้ย T-Pop เลยเหรอ ผมไม่น่าจะถึง T-Pop
เอ้ยเราก็ทำได้อยู่นะ
ในฐานะนักแสดงแล้วกัน
เอาเผื่อเราไป T-Pop เราจะได้ไปหาน้องสาวที่รักของเราไงน้องสาวเรา
อ๋อน้องเนยเหรอ
ใช่
อุ้ยไม่ได้เจอเลยอะ
อ่าเขาออกเพลงใหม่ได้ดูป่ะคะ
<laughs> ยังไม่ได้เห็นเลยเห็นเห็นเห็นแค่
เออ
TikTok แต่ว่ายังไม่ได้เข้าไปดู
เออคุณมีแบบประส่ง ดี เอ็ม ไปบอกเขาบ้างไหมเมื่อไหร่จะได้เลือกได้ถูก
เราส่งสติกเกอร์ให้กันแล้วกันนะ
เมื่อไหร่คุณ
ขอขิง
บอกเขาบ้างไหมว่าแบบอยากเป็นพระเอก เอ็ม วี เขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ได้เหรอ น่าจะมีคนต่อคิวเยอะ
อ้าวคุณลองต่อคิวดูอาจจะเป็นแบบสิ่งนั้นอาจจะเป็นของเราก็ได้นะ
เป็นเป็นเป็นพ่อเหมือนเดิมเลยนะฮะ
อ้าวไม่อยากเป็นพระเอก เอ็ม วี หรอ
<laughs> ไม่เป็นไร มีคนเขาต่อคิวเยอะ
อ๋อแล้วยังไงอย่างงี้เราส่งเพลงใหม่ไปเขาดูด้วยหรือเปล่า
น้องเขาเต้นแล้ว
อ้าวไม่แต่หมายถึงว่าตอนนี้เป็น เอ็ม วี แล้วคุณส่งให้เขาดูไหม
เอมี่ยัง <laughs> น่าจะ น่าจะเกินอายุน้องไปหน่อย <laughs> เกินอายุน้องไปหน่อย
เออทำไมล่ะเราอะแต่เราเดี๋ยวนี้เขาเป็นสาวเขาโตแล้วนะเขาจีบหนุ่มได้แล้วนะ
อ่าใช่เห็นแล้วครับเปิดพุงเต่งบ่อยแล้วก็แต่งตัวก็แซ่บขึ้นนะ
เออ เอออย่างล่าสุดเขาไปออกงานแต่เปลี่ยนชุดตลอดเวลาเลยนะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เอออยากมีโอกาสได้ร่วมงานกับน้องอีกไหม
อยากมีครับก็ ถ้าน้องเนยดูอยู่นะครับพี่ก็รออยู่นะจ๊ะแต่ว่าเดี๋ยวพี่จะหาคิวให้ช่วงนี้ถ่ายทำแน่นเหลือเกินแล้วก็ถ้าปิดกอง
เออ
Pit Babe เนี่ยก็ต่อสิงสาเลย
หรอ
ใช่ก็ ไม่รู้ว่าจะมีเวลาตอนไหน
อ๋อแล้วอันนี้อันนี้คือแบบมันมันก็ต้องส่งตัวละครเลยหรือเปล่า
ใช่เดี๋ยวก็ถ้าปิดกอง Pit Babe เดี๋ยวจะต่อเอ่อสิงสาก็จะน่าจะไปเวิร์กช็อปแล้วก็ ถ่ายเลย ถ่ายเลยเวิร์กช็อปก็น่าจะเดือนนึงอ่ะก็ต้องถ่ายเลย
แล้วแปลว่าเราก็จะได้ดูสิงสารปลายปีภายในปีนี้
ปีนี้ครับ เนี่ยชอบให้ผมมีปัญหานะ
เอาห้องดำ welcome อีกแล้วเหรอ
<laughs> ถามให้ผมมีปัญหา
เอาไว้ก็เห็นแบบเออถ่ายแล้วมันก็น่าจะแบบไอ้นี่อะไรอย่างเงี้ย
สิ้นปีแหละ
อืม
ไม่ถึงสิ้นปีด้วยซ้ำรอดู
แล้วอย่างนี้เราก็ต้องเตรียมพร้อมตลอดเวลาเลยสิ
ใช่เรื่องหุ่นเนี่ยแหละสำคัญเพราะว่านี่ต้องเล่นเป็นตำรวจก็อยากให้มันแตกต่างแล้ว character ผมอะไรดีไซน์อะไรเงี้ยต้องไปดูอีกทีว่าเขาจะเป็นยังไง
เรียกว่าจะเปลี่ยนแปลงเลยหรือเปล่าเราจะเปลี่ยนแบบ
เป็นสารวัตรเราก็ต้องอีก
เราเราจะเปลี่ยนลุคอะไรอย่างงี้บ้างไหม
feel หนึ่ง เปลี่ยน look ผมว่าผมก็อยากเปลี่ยน look เดี๋ยวกำลังคุยกับพี่ชอตเรื่องแบบเป็นแบบ appearance ว่าเราจะไปทางไหนแล้วก็ inner ของการแสดงน่าจะแตกต่างจากเบบ ค่อนข้างมากเพราะเบบจะเป็นคนที่แบบ เย่อหยิ่งแล้วก็มั่นใจส่วนสารวัตรนี่น่าจะอีก feel หนึ่งนิ่งๆ ครับ
อ่าสุดท้ายพาเวลฝากแฟนๆหน่อยให้เป็นกำลังใจหน่อยจ้ะทั้ง Pit Babe ทั้งสิงสา
ครับผม โอเคครับ ก็อยากฝากแฟนๆ ทุกคนนะครับ กับผลงานซีรีส์ของผมที่จะ on ในปีนี้นะครับ Pit Babe The Series Season สอง นะครับ แล้วก็สิงสาลาตาย Goddess Bless You From Death นะครับ ที่กำลังจะ on air เร็วๆนี้เลยทั้ง สอง เรื่องต่อกันเลยนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ สอง เรื่องนี้ครับ ขอบคุณครับ
โอเคค่ะ